ครับ สวัสดีครับ ช่วงอัปเดตไซต์งานของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการอะไรครับคุณบ่า
ครับ อยู่ที่โครงการ Perfect Park เฟสที่ ห้า แถวร่มเกล้าครับ
ครับ อันนี้ข้างหลังเราทำอะไรนะฮะ
เราต่อเติมดาดฟ้าตรงพื้นที่ชั้นสองเลยครับ
ตัวนี้ลูกค้าทำเป็นห้องอะไรครับ
ทำเป็นห้องอเนกประสงค์เลยครับ เป็นห้องแบบมุมพักผ่อนสามารถนอนได้ด้วย
ตัวนี้มีงานสีด้วยแล้วก็งานต่อเติมข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปดูเลยครับว่าด้านบนเนี่ยเราทำอะไรบ้าง ไปดูเลยฮะ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันชั้นบนแล้วนะคุณบ่าเนาะ
ครับตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ฟังก์ชันลูกค้าก็จะคือพักผ่อนได้ด้วย นอนนอนได้เลย
ก็คือเป็นห้องส่วนตัว พื้นเดิมเนี่ยก็คือเป็นพื้นดาดฟ้า
ใช่ครับ เป็นพื้นดาดฟ้าเดิมของลูกค้าเลย
แต่เราจะจบเป็นพื้น เอส พี ซี ตรงนี้ก็จะทำเป็นระบบกันซึมอะไรให้ด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับ ในส่วนผนังตัวนี้เราใช้เป็นตัวผนังลักษณะอะไรฮะ
ตัวผนังเราใช้เป็นตัวผนังก่ออิฐมวลเบาฉาบเรียบทาสีทั่วไปเลยครับ
ครับ ครับ โอเคครับ และในส่วนหลังคาล่ะครับ ตัวหลังคาเนี่ยเหล็กเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
เหล็กหลังคาเราก็ใช้ตามตลาดทั่วไปเลยครับ
ครับ
ตัวสีแล้วก็ตัวรัดรอบเราใช้เป็นตัวสองคูณสี่นิ้ว แล้วก็ตัวจันทันเราจะใช้เป็นตัวนิ้วครึ่งคูณสามเหล็กแปรเราจะใช้เป็นตัวนิ้วคูณนิ้วครับ
นิ้วคือนิ้ว ตัวนี้วัสดุหลังคาเนี่ยจบเป็นตัววัสดุอะไรฮะ
ใช่ครับ หลังคาเราจบเป็นวัสดุไวนิลครับ
อ่า เป็นหลังคาไวนิลท้องเรียบ
ใช่ครับทองเรียบ
โอเคครับ ผมสังเกตฝั่งนู้น พาไปดูกันว่าทำไมหลังคามันต่างกัน มันจะเป็นสอง step ตรงนี้ ตรงนี้เราจบเป็นหลังคาเดียวกับฝั่งนี้ไหมฮะ
ถ้าตัวฝั่งนี้นะครับคุณโอมสังเกตเห็นได้เลย
ครับ
slope มันต่างกัน ที่ slope ต่างกันนั้น เราใช้เป็นตัวหลังคา ซี แพ็ค โมเนียเหมือนเดิม
ซี แพ็ค โมเนียเหมือนเดิม แล้วก็ไวนิล แล้วก็งานก่อตรงนี้ก็เดินเข้ามาก็จะเป็นห้อง
ใช่ครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวจะขึ้นเป็นสาม ดี ให้ลูกค้าดูเนาะ ตรงฝั่งทางนู้นก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมชุดใหญ่ตรงนี้ด้านนอกก็จะเป็น
อลูมิเนียมใช่ครับ เป็น
พื้น
พื้นปูกระเบื้องครับ ข้างนอกเป็นพื้นปูกระเบื้อง
อ่า ก็จะเดินเข้ามาในห้องบริเวณตรงนี้
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็ภาพรวมงานอัปเดตไซต์ของเราลักษณะประมาณนี้ครับ โครงการนี้ในไซต์นี้
ครับ
ครับ ถ้าอยากดูความคืบหน้าของไซต์งานของเรา หรือว่าเราไปทำที่ไหนบ้างก็สามารถติดตามกันได้ครับ กับสยามอภิเรือง เรื่องก่อสร้าง
เรื่องก่อสร้าง
งานก่อสร้างที่มีคุณภาพนั้น สยามอภิเรือง